ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจในโพสต์ Instagram ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับยอดตรงนี้น้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์เราทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะแต่คนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลย เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็มากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะครับก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับ2ช่องนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนผู้คนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยเนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ IG ตรงนี้ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของถูกใจ Instagram และประกัน30วันตรงนี้ก็แล้วกันส่วนบริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์กันได้เลยเว็บไซต์นะครับก็จะมีบริการให้เลือกแล้วนะครับตรงนี้เนาะก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดหัวใจหรือยอดไลค์ของเรานะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมันสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเว็บไซต์เขาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน100คน ถูกใจของเรานะครับก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยนะครับต่อมาให้เราคลิกที่นี่ได้เลยเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินเนาะก็เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีอยู่4ช่องทางในการชำระเลยก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมเกิน500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า 1,000 กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเว็บไซต์นะครับก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านเดี๋ยวจะกดสั่งซื้อกันได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินอยากจะสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยเนาะแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ใครที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือทางต่างนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยหลังจากนั้นเรากดส่งตรงนี้กันได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดถูกจ้างเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนไปที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้นะครับยอดถูกจ้างเราก็มีอยู่แค่93คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับจากเดิมนะครับก็มีอยู่แค่90คนนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น311คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะเขาก็ทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดไปเลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณเริ่ม300 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้ตามคอมมิชชั่น 15% ลิงก์เราทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ